Chapter ที่3ส่วน2หลอดน้อยหรือว่า น้อยนายนะฮะ เอาครับคุณผู้ชม หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันตั้งนานนานนะฮะผมติดธุระนิดหน่อยแต่ว่าตอนนี้ผมน่าจะลงต่อเนื่องได้แล้ว ตีไม่ได้เหมือนเดิมไอ้ไหนี่อันนี้ก็ล็อกมีคอมพิวเตอร์สวัสดีคุณลูกค้า มีอะไรใหม่ๆให้ผมหรือ
Welcome. Got a selection of good things on.
เปล่า ขอซื้อผมขอซื้อโอเคนะคุณลูกค้าไม่มีอะไรผมก็
What are you buying?
ลาละเฮ้ยเดี๋ยว ผมว่า เราขายดีกว่า
What are you selling?
ขายพวกไอเนี่ยสปิเนลเนี่ยมันเอาไปแลกอะไร ไม่ค่อยได้ฮะ
Is that all, stranger?
โหถ้าเป็นในตัวเกมแบบ
Is that all, stranger?
รีเมคนะสปิเนลยังมีประโยชน์อ่ะอันนี้แลกได้ แค่ยาครับ
Is that all, stranger?
ขอแลกอีกแลกอีกแลก อีก
Is that all, stranger?
อีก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 
Is that all, stranger?
ไปแล้วคุณพ่อค้าเวลาผมขาดเหลืออะไรเดี๋ยวผมมา
Come back anytime.
ใช้บริการใหม่ ไปแล้วนะใบ ตรงนี้มีประตู หุยยะ ต้อนรับอันอบอุ่นมีซอมบี้แถมเอ้ยโอ้โห อุ้ยตายแล้วซอมบี้ประกบหน้าอุ้ยตีน้ำมันตายก่อน โอ้โหได้ยินเสียงจากทางขวาอุ้ยตรงนี้มีซอมบี้แล้วฮะ เดี๋ยวทางขวาค่อยนะ ขอเอาไอ้ตัวนี้ก่อน ทางขวาอุ้ยซอมบี้โอ้โห โอ้แม่เจ้า ถ้าลูกซองเป่าจะเป็นอะไรไปเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวก่อนลูกซองผมขออันนี้ก่อนแล้วกัน โยนไปเลย อุ้ยอย่างคุ้ม เอาละฮะที่เหลือก็ใช้มีด อุ้ยอุ้ยอุ้ยมัน โอ้ยใจเย็นไอ้มันอึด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  มันโอ้ยตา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 ยอุ้ย เลิกอึดยัง โอ้ยอุ้ยอุ้ย เอาอุ้ยมันตายฮะ โอเคครับ ขอตัวไปทาง ไม่ต้องอะไรก็มีซอมบี้โผล่มาให้ ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวล่ะ มีสองตัว โอ้โหอุ้ยมีไอ ตัวลัทธิอยู่อีกหนึ่งตัวด้วยครับ ตายซะ นี่แน่ อุ้ยมันยังไม่รู้ตัว อ้อมอย่างนี้ต้องอ้อม สเตลอุ้ยไม่ตายซ้ำ มีกล่องให้เปิด ไมโทเวอร์ฮัลโหล โอ้โห โอ้โหนี่อย่าบอกนะว่านี่คือเหยื่อมันจะให้เราทดลองยิงอย่างนั้นเหรอ ฝันไปเถอะผมไม่ใช้หรอกไกลแค่สองตัว เอามานี่สิแหม ให้เรา เดินนำต้องให้เราไปลากอู้ยายยยยโชยาอีจันยา ใจเย็นๆนะ แหม อุ้ยยา ค่อยๆคุยกัน โอเคครับไปต่อดีกว่า อุ้ยซอมบี้ stealth ได้เปล่า อุ้ย stealth ไม่ได้โอ้โห ลาก่อย ไอตัวหน้าไม้มันจะมาทำไมเนี่ย หรือว่าเรายัง stealth ได้อยู่ผมว่าเรายัง stealth ได้อยู่ครับ เชื่อสิหันไป หัน โอเคไม่หันงั้น อุ้ยวึดผมหันเอง โอเคหมดยัง อุ้ยยังไม่หมดยังไม่หมด เฮ้ยจ้านั่นแน่ หลบหลีก มานี่ มีของให้ครับ มันคือเวลเวตปูเอาไปขาย สุดยอดขอบใครขอบใจขอบใจหลายๆ โอ้ย พูดไม่ได้ก็ยังจะพูดนะผมเนี่ย เอาล่ะขอบคุณนะครับ โอ้โหข้างบนก็ยังมี มานี่มา เอามาสิ แหมต้องให้จูงมือตลอดไอ้พวกนี้ เดินเองไม่เป็นหรือไง โอเคครับโอ้โหเปิดไม่ได้เหมือนเดิมเปิดอะไรไม่ได้เลย ยกเว้นกล่องเนี่ยได้กุญแจมาแล้ว3ตัวคุณผู้ชม เอาละ แถมทางนี้มันแคบแคบพวกนี้ก็เดินเร็วอีกต่างหาก อุ้ยหัวกระจุย หัวกระจุยกระจายหัวกระจุยกระจายเลย อุ้ยอุ้ยตอนนี้หัวมันไม่กระจุยแล้ว <laughs> ตอนนี้หัวผมจะกระจุยแทนเซนะ help me please heal heal me โอ้โห heal มาตั้ง โอ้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 โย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 เพิ่ง heal มาเมื่อกี้ค่อยๆคุยกัน โอเคครับ โอ้ยโชกุนนี่มันสุดยอด แต่ถ้าเป่าเมื่อกี้หัวแตก3ตัวจะสุดยอดกว่านี้ ไปต่อดีกว่าครับตอนนี้เราเดินเร็วแล้วเราเป็น The Flash I am the fastest man alive ผมคือชายที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกลาก่อนนะพ่อค้าเอาไว้เจอกัน save ไหมไม่ save ครับ เราไปต่อ แบบไม่มีอะไรมาขวางกั้นเราได้ cutscene อีกแล้วบนนี้ ใครไม่รู้หัวเราะให้มันดูน่าเกลียดไปก่อน เฮ้ยใครอ่ะ นายคงสิสงสัยสินะตอนที่เจอเรา แกเป็นใคร สงสัยจริงสงสัยว่าเป็นใคร ฉันก็คือลาโมลามอนซาลาซา เป็นเจ้าของปราสาทรุ่นที่8ในปราสาทอันแสนงดงามตระการตานี้ยังไงล่ะ ฉันรู้สึกเป็นเกียรติเหลือเกินที่ได้รับพลังมาจากท่านแซตเลอร์ผู้ยิ่งใหญ่ ทำไม แม้แต่เด็กแบบนี้ก็ โอ้โอขอโทษนะคุณผู้หญิง ถึงกระผมจะแต่งตัวอย่างนี้แต่กระผมน่ะแก่กว่าพวกคุณเยอะ ตอนนี้ คุณก็คงจะเป็น มิโดริคาวะเซนะสินะ แหมผมคาดหวังในตัวคุณอยู่นะสหายของกระผม เรื่องนั้นน่ะ ขอปฏิเสธไม่ละเซนะจะไม่ไปทางนั้นเด็ดขาดใช่แล้วล่ะ แหม มีตัวจี๊ดอยู่ด้วยอย่างนั้นเหรอเนี่ยผมก็ตกใจเหลือเกินนะที่คุณยังมีชีวิตอยู่คุณโนบี หุบปากเน่าๆเหม็นๆของแกไปเถอะหน้าคนอย่างแกมีแต่ทำให้โลกนี้มันเลวร้ายลงทั้งนั้นเลยนะ คุณน่ะก็เพียงแค่ยกผู้หญิงคนนั้นให้ผมง่ายๆก็พอมันไม่คุ้มค่าหรอกนะ ผมเกรงว่าอย่างนั้น งั้นคุณก็ตายไปซะ ตูจะเชือดเองแน่ <laughs> โอ้โนบิตะอย่างเดือดบอกเลย ฉันน่ะจะไม่มีวัน กลายเป็นพวกมันเด็ดขาดไม่มีวันบอกเลย เข้าใจละ เราจะหาทางรักษากันโอเคฮะ ไปหาทางรักษาไปอัดมาเลยเอ้า ประตูไม่เปิด แล้วมันก็บอกว่ามีอะไรเขียนอยู่คือ การฟื้นคืนของผู้เป่าประกาศเหรอ วัด การฟื้นคืนของผู้เป่าประกาศ ล็อกโอเคล็อกเฮ้ย ฮันเน่ว่าแล้ว โอเคครับผู้ชมน่าจะหมดแค่นี้ นี่คือห้องที่ไปต่อได้เฮ้ยนี่ไง รักษา <laughs> เอามีดตัดพืชไหมแล้วก็เอามาทำยา นี่อะไรเอ่ย รูปงูโอเคไม่มีอันนี้นะก็น่าจะเป็นสิงโตไม่ก็แพะ โอเคแพะอันนี้ก็สิงโตโอเคครับคุณผู้ชมเราไม่มี ล็อก เจ๋งแจ๋ว เหมือนบังคับเลย มันบังคับเราให้ไปทางขวา ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมโอ้โหหนาม ผ่านไปไม่ได้ด้วย สมุนไพรสีแดงโอ้ยแจกอย่างเยอะ แต่ไม่เป็นไรเรามีเซนะคอยฮิวให้อยู่นะในตอนนี้ กุญแจ dungeon โอ้โหลงไปชั้นใต้ดินอีก ไหนดูซิมันจะ dungeon สมชื่อไหม มันคงได้เวลาแล้วหรือเปล่าที่เราจะเจอไอตัวที่เป็นคล้ายๆอัศวินอะ ใน ตัวเกมภาคหลักอะ ผมว่ามันน่าจะได้เวลานะ นี่ไงโอ้ยชุดเกราะตั้งพร้อมหน้าพร้อมตาฮัลโหลโอ้โหไม่มีอะไรเลยฮะแต่มีทางเข้าไปได้เหมือนกรงมันถูกแหกไว้อยู่ ไหนดูซิ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะหู มี quick time เว้ยฮะ what เจ้านี่ดูต่างจากตัวที่เคยเจอมาเลย โอ้โหตัวอะไรวะเนี่ยโอ้โหกลายพันธุ์ อันนี้อะไรอ่ะ มีบางอย่างถูกฝังอยู่แต่ว่ามันมืดเกินไปที่จะมองเห็น ฉันไม่ควรแตะต้องมันในตอนนี้ก็จัดไปโนบิตะ มีบางอย่างเกิดขึ้นโอ้โห แล้วเราค่อยกลับมาทีหลังเลยกันฮะโอ้โหผมว่าไอ้ตัวนี้น่าจะยังไม่ตายเนี่ยน่าจะฟื้นมาเอง เพราะว่ามันมีของให้เรากลับมาเก็บไง อย่าบอกนะว่าสิ่งที่เราเจอต่อไปจะเป็นไอ้ตัวเนี่ยไอ้ตัวนี้เหรอ น่าจะใช่นะ ไอ้ตัวเกมหลักมันมีตัวกลายพันธุ์อย่างนี้ด้วยเหรอ หรือว่ามีแต่มันน่าจะยังไม่ถึงนะ ไอตัวที่เราต้องใช้สไน แบบสแกนดูจุดอ่อนนะฮะในตัวเกมหลักอะแต่เราน่าจะยังไม่เจอหรือเปล่า ฮัลโหล โอ้ใช่ ประตูยังไม่เปิดเฮ้ยประตูนี้ป่ะ เปิดไม่ได้โอเคครับ ดูเลยประตูไหน แหม พิสูจน์ไงพิสูจน์ประตู สรุปก็คือประตูนี้ แต่ว่าเป็นไง อ๋อใช่ผมลืม คือเมื่อกี้เราเปิดสวิตช์แล้วเราก็ต้องเอา ไอ้ นี่ไอ้นี่มันสับบอกแล้ว เจอไอ้ตัวเมื่อกี้ไปทำให้ หลอนไปหมดโอ้ตายแล้ว cutscene อย่าบอกนะว่าเราต้องแยกจากกันแล้วใช่ไหม มันต้องแยกแล้วล่ะเนี่ยไอ้ช็อตเนี่ย หรือว่าอย่างนะ เพราะว่าเราตัวเรามันจะแยกหลังจากที่เราไข puzzle ไอ้สิงโตแพะแล้วก็งูได้อะ ทางแยกนี่นะเราควรไปทางไหนกันดีอะ ฮะ นี่ไงก็ไปคนละทางเลยสิเซนะโดด นึกว่าจะมี อะไร quick time ให้กดเซนะเป็นไรไหม ไม่เป็นไร บ้าเอ้ย ฉันโดดจากตรงนี้ไปไม่ได้อะ ฉันว่า เราต้องแยกกันแล้วก็ เคลื่อนไหวแล้วล่ะ งั้นระวังตัวด้วยล่ะ ฮะเราต้องแยกกันเคลื่อนไหวกับเซนะนะฮะซึ่งเซนะไม่มีปืนอะไรเลยฮะตอนแรกว่าจะเอาบอกว่าปืนลูกโม่ที่ เผลอซื้อมาจากตอนนั้นให้เลนะอยู่นะแต่ว่าเอ้ยไม่ใช่เลนะเซนะอยู่ แต่เซนะแบบใช้ปืนไม่เป็นไง โอ้โหเยอะอะไรขนาดนี้ โอ้เยอะจริงโอ้เยอะจริงเยอะจริงจังระเบิดไหม น้อยหน่าไหมโอ้โห โอ้โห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  เหมือนผมไปลากมันมายังไงก็ไม่รู้นะเนี่ย เห็นไหมไม่เป็นไรครับตอนนี้มัน เอาทางนั้นเหรอเฮ้ย เกาะเห็ดเกาะเห็ดเลยเกาะเห็ดเลยเกาะเห็ดเลย เกาะเห็ดเลยนี่เกาะเห็ดเลยไหมล่ะ เดี๋ยวไอ้สีแดงเนี่ยมาดวลกันตรงนี้แหละมาดวลกันหน่อยไหม อุ้ยอย่าอีกทีเดียว โห easy ผมว่าโคตรจะ easy โอ้โหมันรู้ไอ้นี่มันแกล้งหันหลังฮะ โอ้ยมีการแกล้งหันหลังด้วย มันเป็นนี่หว่า มานี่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  ผมจะไม่ไว้ใจไอ้พวกชุดดำอีกต่อไป แหมมีการแกล้งหันหลังด้วยโอ้โห เตลยากเหลือเกินตรงนี้มีกระสุนฮะ มันคือกระสุน machine gun นั่นเอง30 นัด โอ้โห แน่ว่าตรงนี้ต้องใช้พวก machine gun นะเด็กใช่ปะแต่ว่าผมไม่ได้ใช้ไง โอ้ยอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วโอ้ยอีกแล้ว ตายผมตาย นี่ยาจัดไปเลยฮะ2 3 3พอแล้วค่อย ใช้ที่เหลือ มานี่เลยมานี่เลย แหม โอ้โหทำเป็นเนียนไอหมอนี่ไอพวกเนี้ย โอเคตรงนี้เคลียร์ครับ ตรงนี้ไม่เคลียร์นะ มานี่ ตรงนี้เคลียร์ เนี่ยถ้าตามปกติมันต้องมีแบบว่าไหไม่ก็ของให้เก็บทั้ง4ด้านดิอันนี้ไม่มีเลยโอ้โหจะงกไปไหน จะงกกระสุนไปไหนฮัลโหล อย่างน้อยก็มีไหข้างบนให้นะ อ้าวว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 ้าวดูมันดูมันอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วมันพยายามหลอกเราครับ ประตูนี้ไปไม่ได้มีน้ำอยู่ เล่นระเบิดมือ มานี่มานี่เลย มานี่เลย สวยเลยสวยเลย สวยเลยสวยเลย สวยเลยอะไรก็ไม่รู้ ทำไมมันเดินแนวนั้น
De la isla viva.
มานี่ ไอชุดแดงรอก่อนนะ เดี๋ยวตามไปทีหลัง โกฮิโต
No dejas que escape de la isla.
โกฮิโตมานี่เลย อีกทีเดียวอีกทีเดียวขอหน่อย โอ้โหกระสุนไม้โหได้ใช้
No dejas que escape de la isla viva.
มานี่ ไม่ มานี่แม่สู มานี่ ไม่ตาย โอเคตายละ ตรงนี้ไปได้ อู้ยา ไหหลำไหมล่ะ อย่าหันนะ อุ้ยไม่ตาย มานี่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  อุ้ยอย่าพึ่ง ฮึบตายซะ โอเคครับผม ตรงนี้ โว้มีคน มีไหม หมดแล้วใช่ไหม น่าจะหมดแล้วล่ะ ก็จะมาดูของอุ้ย เมื่อกี้เพลงหมดแสดงว่าน่าจะหมดแต่ว่าเพลงมันยังอยู่อ่ะ ผมว่าน่าจะยังเหลือ โอเคครับน่าอีกฝั่งหนึ่งโอ้นี่ไงอีกฝั่งหนึ่งจริงด้วย มาดิ มา โหเงินได้อย่างเยอะแต่ไม่รู้จะเอาไปใช้อะไร <laughs> แบบปืนเราก็หาแลกได้อ่ะ โหแจกเยอะมาก ฮัลโหล ถ้าแจกเยอะขนาดนี้ ใช้หน่อยปะล่ะ แต่ขอดู damage ของอาวุธหน่อยแล้วกันนะ ไหนดูหน่อยสิ damage โอ้โหอาวุธพิเศษที่พัฒนาโดย Umbrella โอ้โห120 damage แล้ว ขอใช้อันนี้หน่อยแล้วกันนะฮะ แหมผมว่าต้องได้เจอ เนี่ย เราต้องได้เจอแน่ๆสับสวิตช์อะ เหมือนมีบางอย่างเกิดขึ้นแล้วก็ อะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าเตรียมไว้ก่อนครับ น่าจะได้เจออะ ถ้าจำไม่ผิดในตัวเกมหลักนี่คือมันต้องได้เจอดิ ถ้าเราสับสวิตช์อะไรอะตรงนี้โล่งๆอะผมว่าใช่ โอ้โหชัวร์ มาตันเหรอ ไอตัวข้างๆไอตัวนี้อุ้ยมาแล้ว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 คุณผู้ชม นี่ โอ้โอ้โอ้โห โอ้ยเดี๋ยวโอ้โหอะไรอะทำไมมันหันอย่างนั้นอะ ต้องโดนอย่างนี้ กูตายไปซะโอ้โห ไอตัวนี้ต้องเล่นกับไอทางที่มันจู๊กยาวๆฮะ โหถ้าเล่นทางจู๊สั้นๆโดนมันโดดใส่ตายเลย อุ้ยดีแล้วดีแล้วที่ ผมหยิบปืนมาทันว่าแล้ว จะเปลี่ยนอาวุธก่อนเมื่อกี้โหเกือบตายเสียกระสุนไปเยอะด้วยโอ้โหมันจุกเป็นน่ะ โอ้โห เอาเป็นนี่แล้วกันปืนพก เผื่อเราจะได้ใช้ แต่ว่าเราไม่เจอหมานะตั้งแต่เราเข้ามา ไม่เป็นไรครับ โอ้ยโอ้ยไม่เจอหมาโดนไอ้นี่ยิง โอ้ยตาย ผมตาย มานี่เลย ไอ้นี่ฟัน3ทีเฮ้ยเฮ้ยอ๋อ มานี่ โอ้โหหัวหน้ามันเดินเร็วกว่าลูกน้องอีก แหม ตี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  ฮึบ จุกยาวจุกยาว อีกทีนึงอีกทีนึง โอ้ย โอ้ โหมันดูมันดูมันนะ ดูมัน หิวไปเลยหิวไปเลยโห ไม่ไหวไม่ไหวจริง มานี่ รุนแรงเหลือเกินไอ้พวกนี้เอ้ยโอ้โห อีกตัวหนึ่งมันขายตัว ไอ้ตัวเสื้อดำอีกตัวหนึ่งตรงไหน นี่ไง อย่าไว้ใจมันอย่าไว้ใจทางอย่าไว้ใจคน เพราะไอ้พวกนี้มันชอบหันหลังยังไงล่ะ ไปละใบ มีของอะไรให้เก็บไหม ดูทรงแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ กินเฮิร์บ ตีไม่แตกครับ แล้วก็ Velvet Blue ไม่มีแล้วเหรอของซ่อนตรงเนี้ย ไม่มีโอ้โห ซ่อนแค่ที่เดียว แหม อุ้ย red โอ้โหทั้ง red ทั้ง green ทั้ง blue ตอนนี้ผมเอา blue มาเรียบร้อย <laughs> เลือดเต็มหลอด ตรงนี้เราต้องทำไงอ่ะอ๋อสับสวิตช์ปะ เนี่ย เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่า คงไม่หรอกมั้ง ฉันไม่ต้องใช้เจ้านี่อีกแล้ว เดี๋ยว คือถ้ามันบอกนี้งั้นหมายความว่ามันเปิดปิดเปิดปิดได้ดิโอ้โห แย่แล้วทำเปลืองกระสุนแกรเนตโดยใช้เหตุ ไหน cutscene ฮึมันสังเกตเห็นอะไร เซนะ ดีใจที่นายปลอดภัยนะโนบิตะคุง ฉันว่าฉันอาจจะข้ามจากตรงนี้ไปตรงนั้นได้นะ มันไกลเกินไป เดี๋ยวฉันจะลองกลับไปดูว่ามีทางไปได้ไหมนะ เฮ้ย โอ้โห บักอาทำเซนะล้ม เซนะ เดี๋ยว อย่าบอกนะว่าถึงตอนแบบโดนลักพาตัวเหรอ ไม่นะ ใจเย็น เธอเข้าประตูตรงนั้นไป เข้าไปเลย เด็ดหัวไปเลย ไม่ต้องห่วงเซนะ I coming <laughs> คำพูดแปลกๆนะ โอเคครับ จบ chapter เป็นที่เรียบร้อย ไหนดูหน่อยซิว่าเรายังเคลียร์ได้ 100% ไหมอุ้ย 50% แสดงว่าผมพลาดของไปฮะ แต่ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชม เอาไว้พบกันใหม่ part หน้าสำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม